สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงทฤษฎีบทวงกลม อ่าในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพิสูจน์ ซึ่งมันก็จะอยู่ในเรื่องมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลม โดยทฤษฎีบทนะคะบอกว่าในวงกลมเดียวกันมุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็นสองเท่าของขนาดมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน อ่าเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าวงกลมนี้คือวงกลม O แล้วก็มีมุม เอ บี ซี ก็คือมุมนี้ แล้วก็มุม เอ โอ ซี ก็คือมุมนี้รองรับด้วยส่วนโค้ง เอ ซี แล้วเราต้องการพิสูจน์ว่ามุม เอ โอ ซี เนี่ยจะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุม เอ บี ซี ใช่ไหมอ่า ในขั้นตอนแรกของการพิสูจน์นะคะ เราเริ่มด้วยการลากส่วนลาก อ่า เส้นผ่าศูนย์กลาง B บี ดี ค่ะ ก็คือเราจะให้จุดนี้ก็คือจุด D นะ อ่า แล้วเราก็รู้ว่า อ่า ด้าน เอ โอ อ่ะจะเท่ากับด้าน โอ บี เพราะว่ามันคือวงกลมเดียวกัน แสดงว่ารัศมีต้องเท่ากัน อ่า เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนว่าเนื่องจาก เอ โอ เท่ากับ โอ บี เพราะว่ามันคือรัศมีวงกลมเดียวกัน อ่า ทีเนี้ยเรารู้ว่าด้านนี้เท่ากับด้านนี้ใช่ไหม แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะว่าด้านสองด้านยาวเท่ากัน แสดงว่ามุมอีกสองมุมก็ต้องยาวเท่า เอ้ย ต้องมีขนาดเท่ากัน ก็คือมุม เอ บี โอ แล้วก็มุม โอ เอ บี อ่า จะได้ สามเหลี่ยม เอ บี โอ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ดังนั้น มุม โอ เอ บี จะเท่ากับมุม โอ บี เอ นั่นเอง แล้วก็เนื่องจาก มุม ดี โอ เอ ของเราอะค่ะ อ่า จะมีขนาดเท่ากับมุม โอ เอ บี บวกกับมุม โอ บี เอ ก็คือมุมนี้จะเท่ากับสองมุมนี้บวกกัน เพราะว่าขนาดของมุมภายนอกรูปสามเหลี่ยมเท่ากับผลบวกของขนาดของมุมภายในที่ไม่ใช่มุมประชิดของมุมภายนอกนั้น ก็คือมันต้องไม่ใช่มุมตรงนี้ แสดงว่ามุมนี้มาจากมุมนี้บวกกับมุมนี้ อ่ะ เนื่องจากมุม ดี โอ เอ จะเท่ากับ มุม โอ เอ บี บวก มุม โอ บี เอ จะได้ว่า มุม ดี โอ เอ เท่ากับ สอง สองเท่าของมุม โอ บี เอ นั่นเอง เพราะว่ามุม โอ บี เอ เท่ากับมุม โอ เอ บี ใช่ไหม อ่า แสดงว่ามันก็คือจะเป็นสองเท่า ในทำนองเดียวกัน แล้วก็ได้ว่ามุม ดี โอ เอ อ่ะ จะเท่ากับสองเท่าของมุม โอ บี ซี ด้วย เพราะว่ามุม โอ เอ โอ บี เอ ของเราอ่ะก็คือมุมนี้ใช่ไหม แล้วเส้นเนี้ยมันเป็นเส้นแบ่งครึ่งมุม แสดงว่ามุมนี้จะเท่ากับมุมนี้ อ่า ซึ่งก็คือมุม โอ บี ซี เท่ากับมุม โอ เอ บี นั่นเอง แล้วก็จะได้ มุม ดี โอ เอ บวก เอ้ย ขออภัยค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุม ดี โอ ซี ขออภัยนะ เพราะว่าเส้นนี้มันจะเป็นเส้นแบ่งครึ่งมุม แสดงว่ามุมนี้จะเท่ากับ อันนี้บวกอันนี้ด้วย ซึ่งมันก็ต้องเท่ากัน เพราะมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเหมือนกัน บวกมุม ดี โอ ซี เท่ากับสองเท่าของมุม โอ บี เอ บวกกับสองเท่าของมุม โอ บี ซี ซึ่งมันก็คือสมบัติของการเท่ากัน ก็คือเราจับมาบวกกันได้เลย ดังนั้น มุม เอ โอ ซี จะเท่ากับสองเท่าของมุม โอ บี เอ บวกกับ เอ้ย ขออภัยค่ะ มุม โอ บี เอ บวกกับมุม โอ บี ซี ซึ่งเท่ากับสองเท่าของมุม เอ บี ซี นั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้เราเห็นได้ว่า ตรงนี้เท่ากับตรงนี้แล้ว ซึ่งมันก็ตรงกับที่เราพิสูจน์แล้ว แสดงว่าการพิสูจน์ของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทวงกลมอันนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ